ก็มีการไปจับนะฮะเขาบอกว่าได้รับแจ้งมีการมั่วสุมยาเสพติดที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลสันไทรงามอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะก็ไปตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยปรากฏพบนายดนัยบุญยืนอายุ 39 ยืนอยู่หน้าบ้าน อาการพิรุธเลยพอเห็นตำรวจนะฮะ ปรากฏว่าเขาวิ่งหนีฮะแล้วก็ โดดลงไปในแม่น้ำฮะ ลงไปในแม่น้ำอิงนะฮะ แล้วก็ว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เขาบอกว่าแม่น้ำนี่ก็กว้างประมาณสัก50 เมตรได้ พอหลังจากที่ว่ายน้ำข้ามไปได้ปุ๊บโอ้โหเนี่ยแรงเยอะนะว่ายข้ามฝั่งไปเลยนะ ไปหลบซ่อนตัวอยู่ตามพงหญ้าริมแม่น้ำแต่สุดท้ายตำรวจนะฮะ ขอยืมรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านขี่ข้ามสะพานนะไปดักอยู่แล้ว ไอ้นี่ว่ายน้ำไปตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานไปเลยนะ สุดท้ายนะครับ ตามเจอครับเจอตัวนะฮะ จับได้นี่เขาเรียกว่าเนี่ยว่ายน้ำเสียเปล่านะเสียแรงฟรีเลยโดนตำรวจจับนะ ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยพบนะครับว่า นายดนัยเนี่ยระหว่างที่โดดลงน้ำเนี่ยนะ เอากระเป๋าคาดเอวสีน้ำตาลเนี่ยนะ ไปโยนทิ้งอยู่ตรงบริเวณพงหญ้าข้างแม่น้ำเนี่ย ตำรวจก็พาไปเอากระเป๋าที่ทิ้งเนี่ยนะกระเป๋าก็เปียกน้ำแล้ว ข้างในกระเป๋าเนี่ยพบนะยาบ้ารวมกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย163 เม็ดนะครับคือแบ่งบรรจุใส่ถุงเนี่ยหลายถุงนะ จึงนำตัวนายดนัยมาสอบสวนที่สภ.เทิงนะครับเพื่อสอบถามข้อมูลแล้วก็แหล่งที่มาของยาบ้านะฮะ นี่นะแล้วก็แจ้งดำเนินคดีตามกฎหมาย ดูสิฮะทั้งเสพทั้งค้านะ อันนี้ก็ ดำเนินคดีนะครับคุณผู้ชม
ครับ